กกต.จังหวัดยะลาปล่อยคาราวานรถจักรยานยนต์และชมรมรถจักรยานรณรงค์ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง อบจ.ยะลาจัดโครงการรวมใจช่วยภัยแล้งเพื่อบรรเทาภาวะขาดแคลนน้ำในพื้นที่ด้านแขวงการทางตรังนำรถบรรทุกน้ำให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้งในสี่อำเภอของจังหวัดตรังเกาะติดทุกประเด็นข่าวอย่างสร้างสรรค์ในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างกับทีมข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวสททสงขลาภาคเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้พบกับดรพิพัฒน์ชูโตและดิฉันตรีทิพย์ชูช่วยค่ะ
ครับและข่าวแรกวันนี้นะครับก็จะนำท่านผู้ชมไปที่จังหวัดยะลากันก่อนเลยครับแม่ทัพภาคที่สามนะครับได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อำเภอทานโตจังหวัดยะลาครับ วันนี้พลโทปรีชาจันโอชาแม่ทัพภาคที่สามและคณะได้เดินทางตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่สามสิบสามอำเภอทานโตจังหวัดยะลาที่มาปฏิบัติงานในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดยะลา พร้อมเข้าร่วมประชุมรับฟังผลการปฏิบัติงานในพื้นที่โดยมีพันเอกนพดลวัชรจิตบวรผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบสามให้การต้อนรับ แม่ทัพภาคที่สามกล่าวและมอบโอวาทแก่กำลังพลว่ามีความตั้งใจที่จะมาเยี่ยมหน่วยงานและกำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจอีกทั้งมารับทราบการดำเนินงานที่ผ่านมาและเรื่องสำคัญต่างๆในการปฏิบัติงานพร้อมทั้งทราบข้อมูลสำหรับการเตรียมกำลังสนับสนุนการปฏิบัติงานที่กองทัพภาคที่สามได้รับมอบหมายจากกองทัพบก จากบรรยายสรุปส่วนใหญ่เข้าใจปัญหาในพื้นที่เป็นอย่างดีในส่วนของเจ้าหน้าที่ทหารหรือหน่วยกำลังพลที่มาจากกองทัพภาคที่สามที่มาช่วยเสริมในด้านการทำงานกับกองทัพภาคที่สี่อยากให้มีการบูรณาการร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและกำลังประชาชน รวมทั้งให้กำลังพลที่ลงมาปฏิบัติงานในพื้นที่ขอให้มีความตั้งใจในการปฏิบัติงานในหน้าที่อย่างต่อเนื่องทำงานด้วยความตั้งใจทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจระมัดระวังไม่ประมาทป้องกันตนเองและประชาชนให้มีความปลอดภัยมากที่สุด ในขณะเดียวกันก็ควรปฏิบัติงานด้วยใจเพื่อให้เป็นที่รักและเป็นที่พึ่งของประชาชนต่อไปด้วย
คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลาปล่อยคาราวานรถจักรยานยนต์เวสป้าและชมรมรถจักรยานรณรงค์ประชาชนใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ วันนี้นายเดชรัตน์ สิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานเปิดมหกรรมรณรงค์เลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดยะลาที่สนามโรงพิธีช้างเผือกเขตเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาโดยมีนายวิชัยเรืองเริงกุลฤทธิ์ประธานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลานางสุรีธรรมกุลผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมบัติโยธาทิพย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลากรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลาชมรมรถจักรยานเสือภูเขาชมรมรถเวสป้าและรถจักรยานยนต์จากพลเมืองอาสากกต กศนและนักศึกษาจากอำเภอต่างๆของจังหวัดยะลาทั้งแปดอำเภอร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนใช้สิทธิเลือกตั้งสวในวันอาทิตย์ที่สามสิบมีนาคมนี้ ด้านประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลาเปิดเผยว่าสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลาได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดยะลาที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเพื่อเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่มและสามารถส่งผลในวงกว้างมุ่งเน้นให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งให้ได้มากที่สุดและเดินทางไปใช้สิทธิ์อย่างพร้อมเพรียงกัน
ส่วนที่นราธิวาสนะครับคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขที่สี่ได้ลงพื้นที่ประชุมร่วมกับสาธารณสุขรัฐกลันตันประเทศมาเลเซียพัฒนาการป้องกันและควบคุมโรคแล้วก็ปัญหาตามแนวชายแดนครับ นายแพทย์จักริดภูมิสวัสดิ์หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขผู้ตรวจราชการเขตบริการสุขภาพที่สี่พร้อมคณะได้ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อร่วมประชุมและศึกษาดูงานระบบปฐมภูมิด้านสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสและรัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย โดยมีนายแพทย์สรรพงษ์ฤทธิรักษานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขที่สี่ได้เดินทางต่อไปยังรัฐกลันตันประเทศมาเลเซียโดยมีดรนายแพทย์ฮายีวันมันโซเบนฮัมยักรองผู้อำนวยการสาธารณสุขรัฐกลันตัน ดรนายแพทย์ฮายีมูฮัมหมัดซาเรกเบงหมัดยูซุปผู้อำนวยการโรงพยาบาลปาเสมัสและคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขรัฐกลันตันร่วมให้การต้อนรับ ทั้งนี้คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของทั้งสองประเทศได้ประชุมร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพบริการสาธารณสุขระหว่างสองประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องการพัฒนาความร่วมมือในการป้องกันและควบคุมโรคและปัญหาสาธารณสุขตามแนวชายแดนตลอดจนแนวทางการแก้ปัญหาอีกทั้งเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานสาธารณสุขที่อยู่ระหว่างชายแดนของทั้งสองประเทศให้มีความเข้าใจระหว่างกันที่ดีสามารถแก้ไขปัญหาสาธารณสุขในพื้นที่ชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาจัดโครงการรวมใจช่วยภัยแล้งเพื่อช่วยบรรเทาภาวะขาดแคลนน้ำในพื้นที่ค่ะ วันนี้ที่บริเวณหน้าอาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา นายเดชรัตน์ สิมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์และปล่อยขบวนเครื่องจักรกลและยานพาหนะช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาภัยแล้ง เพื่อเป็นการบรรเทาภาวะขาดแคลน